สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศอากาศเย็นๆ ก็เลย หาเมนูอะไรเย็นๆกินกัน เอ้ยไม่ใช่ เมนูอุ่นๆกันช่วงเย็นดีกว่า นะครับ วันนี้ เราก็จะมาพาทุกท่านทำปิ้งข้าวปิ้งกัน เราจะเอาข้าวอะไรมาปิ้ง แล้วก็บรรยากาศยามเย็น วันนี้เราจะเป็นยังไงรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ เรากำลังจะมาเอาวัตถุดิบในการ เอา ไปปิ้งกันนะครับ ที่แน่ๆก็คือ ใบตองนี่แหละครับผม ตามไปดูกันครับว่าเมนูเราจะเป็นอะไรวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ อุปกรณ์มาแล้วใบตอง ส่วนเราจะห่ออะไร เราตามมาชมกันครับแต่ตอนนี้ เตรียมก่อน กรีดใบตองก่อนครับ
ไอ้บ้านเมื่อส่งกินมาแบบนี้เนาะ เอาหรือว่าใส่ซองมาเลย
กรีดใบตองก่อน เมื่อกี้ยังสดๆอยู่เลย นี่ฮะใบตองสะอาดไม่ต้องล้างก็ได้ ยังไงเราก็ เอ่อ ผ่านความร้อนอยู่ดีเชื้อโรคตายฮะ ได้มาสองแผ่น มันมีที่นู่นอีกสามสามแผ่น เอาสองแผ่นนี้ก็พอ เพราะว่ามีไม่เยอะครับ นี่กรีดใบตอง ใครไม่เคยกรีดบ้างครับ นี่ อ่ะ โอเคเรียบร้อย เราไปชมกันครับว่าคืออะไรไป โอเคครับนี่คือ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับมันคือข้าวต้มมัดนี่ สุดยอดครับ บรรยากาศรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับนี่คือหน้าตาของมันนะยี่ห้อ เอ เอฟ เอ็ม ขอบคุณพี่เจนะครับที่ส่งมาให้เราชิม ที่แน่ๆตอนนี้เราจะทำการห่อใบตองแล้วก็ เอาไปปิ้งกันนี่ฮะไฟพร้อมแล้วนะ มาเรามาห่อกัน ตามมาชมกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมหน้าตาของเขาออกมาแบบนี้ก็ เอาห่อไปเรื่อยนะครับ <laughs> ห่อไปเรื่อยครับ มันจะออกมาหน้าตายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับแต่ที่แน่ๆก็ พันใบตองงี้เลยครับ ง่ายๆแต่ได้ใจความครับ นี่ แล้วก็ แล้วก็ไปปิ้งกันครับเขาบอกว่า นี่ แกะแบบนี้เลย โอ้แกะยากอยู่นะครับเนี่ย
แค่ยัง
มันลื่นครับมันลื่น ข้าวต้มมัด
ค่ะ
ใช่
ว้า
นี่
โอ้โห
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ปิ้งอะไรแล้วกันนะครับตอนนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวห่อไม่สวย โอเคเรียบร้อยหลังจากที่เราห่อเป็นที่เรียบร้อยเราก็เอามาปิ้งกันครับ น่าจะได้ความหอมจากใบตอง แล้วก็รสชาติหวานมันเค็มลงตัวกันเลยทีเดียวครับแม่ หลังจากเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับแต่ที่แน่ๆเพิ่งเอาลงครับไม่ได้มัดเลย <laughs> นี่ นี่ฮะสวยงามตามท้องเรื่องครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ โอเคเรียบร้อยครับผมนี่คือหน้าตาของข้าวต้ม ข้าวต้มมัดของแท้และของ จริงอยู่ตรงนี้แหละครับวันนี้มัดห่อใบตองจริงๆนะผมว่าหอมมากเลยครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงที่แน่ๆ กลิ่นหอมมากเลยครับ หอมใบตองมาไปชิมกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมหน้าตาของ เจ้า
สื่อเขารู้เลยนะว่าอยู่เชียงใหม่
เอ่อ ข้าวต้มนี่ครับ หอมกลิ่นกล้วยเอ้ยหอมกลิ่นกล้วยหอมกลิ่นใบตอง <laughs> นี่นี่นี่หน้าตาโห สุดยอดครับ มีทั้งเนื้อข้าวแล้วก็ไส้กรอก เยิ้มๆหอมกะทิ โอ้อยู่กับเตาร้อนๆหอมมากเลยครับชิมชิม
อ่ะมาแล้วนะ
โอ้
อืม สะดวกมากเลยครับ
โอเคจะป้า
ถ้าสมมติว่าอยาก อยากจะกินข้าวต้มมัดแบบ เอามาปิ้นเงี้ย มันก็ได้ฟีลอีกได้รสชาติหนึ่งนะครับอื
ต้องรอรถ
ม
มันอ่ะ
ได้กลิ่นไหม้ๆของ
เดี๋ยวยัง
ใบตองด้วยทุกคน หอมมากครับหอมมาก
ไม่
โอเค
ถ้าอยู่ที่เบอร์ก็แบบ
ขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรนะครับคลิปนี้สั้นๆไม่ยาวครับ พาชิมข้าวต้มมัดยามเย็นตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆแล้วครับจะทุ่มหนึ่งละ บรรยากาศได้มากเลยครับวันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นกินแต่อันนี้ก็พอละ อิ่ม สองอันนี้อิ่มแทนข้าวเย็นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ